เพิ่นเลยกำหนดมาจักมื้อละ 10 กว่ามื้อแล้วบ่ เลยกำหนดคลอด เมื่อวานก็ดีๆ อยู่บ่แบบนี้ เป็น
ดีๆ อยู่จ้ะเมื่อวาน
ครับ เฮาก็ต้องตรวจเบิ่งก่อนว่า เพราะว่าตัวนี้เป็นปากช่องคลอดเพิ่น อันแดงๆ นี่นะครับ บ่แม่นถุงน้ำคร่ำเพิ่นเด้อครับเด้อ
บ่แม่นมดลูกบ่
กับมดลูกและปากช่องคลอดเพิ่นแหละครับ <coughs> เฮาก็ต้องตรวจเบิ่งก่อนว่าช่องคลอด อันคอมดลูกเพิ่นเปิดหลายปานใด แต่ว่าบ่แม่นถุงน้ำคร่ำ <coughs> ต้องตรวจเบิ่งก่อน ต้องล้วงตรวจ ไล่เข้าซ่อง ไล่ทางนั้น <coughs>
ไป ไป ไป
ย่านเสือกก่อนอ้าย ย่านเสือกก่อน ให้เพิ่นย่างว่า เออ อันดึงบัดนี้ดึง นั่นล่ะ ดึงเลย ไล่ครับ บัดนี้ไปไล่ ไป นี่เด้อครับ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว เลี้ยงสัตว์จะต้องพบพ้อได้เจอแบบนี้นะครับ ตอนคลอดบางเทื่ออาจจะทะลักก็มี ช่วงคลอด ตอนจะคลอดก็มี ลักษณะครับเนี่ย สอดไม้นะ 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 ลมคัก โอ้ ลมหนาวอีหลี มัดดีๆ อ้าย มัดดีๆ มัดไว้เลย มัดไว้เลยครับ ตัวนี้สอดอีกมาอีกนะ อันที่เห็นนี่คือเป็นมดลูกเพิ่นเด้อครับเด้อ ปากมดลูกเพิ่น ตัวคอมดลูกเพิ่นจะ ตัวแดงๆ นี่ ตัวแดงๆ นี่เป็นคอมดลูกเพิ่นครับ บ่แม่นถุงน้ำคร่ำครับ จับหางนะ เอาหางเข้าไปใน มัดไว้โลด เจ้ามัดไว้ข้างใน แล้วก็มามัด เอาขึ้นในครับ เอาขึ้นเทิงครับ ขึ้นเทิงครับ <coughs> ต้องตรวจเบิ่งช่องคลอดเพิ่น คอมดลูกเพิ่นเปิดขยายปานใดนะครับ ต้องเบิ่งก่อน แต่ตัวนี้ก็เป็น คือมดลูกทะลัก กรณีที่จะทะลักคือช่องคอมดลูกเพิ่นตัวนี้นะครับ เจ้าดึง เจ้าเฮ็ดไปดีนะครับ เข้าใจอยู่บ่ แม่น งัด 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 เจ้าต้องงัดแบบนี้ เอาเชือกมามัด เชือกมามัด ย่านมันเตะ อันตราย <coughs> ครับผม หน้าที่เกษตรกรนะครับเด้อ จะต้องเฮ็ดซองบังคับสัตว์ไว้ เพื่อกรณีฉุกเฉินแบบนี้แหละครับ อย่างหนึ่งอย่างใด ฉีดวัคซีนป้องกันโรค กะประโยชน์เกิดกับเกษตรกรเฮาเองนะครับ ความยั่งยืนก็เกิดขึ้นกับเกษตรกรเองครับ ฉะนั้นเกษตรกรเฮาจะต้องเฮ็ดซองบังคับสัตว์ไว้ครับ ประจำคอก ประจำโรงเรือนของเจ้าของไว้ เพื่อใช้ประโยชน์ของเจ้าของเองครับ เดี๋ยวตรวจเบิ่งปากช่องคลอดเพิ่นก่อน ได้บ่อ้าย <coughs> บางเทื่อเพิ่นขยายแล้ว ปากช่องคลอดขยายแล้ว บัดนี้ลูกผิดท่า มัดเลยครับ มัด เจ้ามัดตัวก่อน มัดตัวนั้น มัดให้มันอยู่ก่อน <coughs> บางเทื่อคลอดผิดท่า ลูกเพิ่นผิดท่า อ๋อ พอผิดท่าแล้ว เพิ่นก็เบ่ง เบ่งแล้วก็บ่ออก ก็เฮ็ดให้มดลูกปีนออก แบบนี้ครับ กรณีแบบนี้ แต่เคสนี้เฮาต้องตรวจเบิ่งก่อนเด้อ จกตรวจเบิ่งก่อน มัดไว้ดีๆ ครับ อันตราย <coughs> มีหลายกรณี กรณีจะคลอดและเบ่งมดลูกออกก็มีครับ มีหลายอย่าง เกษตรกรเฮาต้องได้พบได้เจอครับ
แม่นอยู่ดอกครับ เขาว่าสิเจอทุกคนนั่นล่ะเขาว่า
เจอเบิดครับ เลี้ยงสัตว์จะต้องพ้อ แต่ซ่อมกับสัตว์นี่ให้มีประจำคอกโลดนี่ กรณีฉุกเฉินเฮา เพื่อประโยชน์ของเฮาเองครับ จะต้องมีประจำคอกประจำโรงเรือนไว้ มัดแน่นๆ เด้ออ้าย <coughs> เจ้ามาจับหางแหน่ มัดเลยครับ โอเค ขึ้นเทิง เอาขึ้นเทิงเลย มัดโลด ตัวนี้บ่ทันได้ขยายหลายปานใดอยู่ครับ ตัวนี้เป็นที่เห็นนี่คือมดลูกนะครับเด้อ ปากมดลูก ครับ นี่ครับ โตน้ำเนี่ย ตัวนี้แหละเป็นตัวเจลที่ปิดปากช่องคลอด นี่ครับนี่ ถ้างัวท้องน่ะ เพิ่นจะสร้างเจลตัวนี้มาปิดปากช่องคลอดไว้ เป็นวันไว้ เพื่อบ่ให้เชื้อโรคเข้าไป <coughs> ในโตมดลูก ไปป้องกันเชื้อโรคเข้าไปในช่องคลอดเพิ่นนั่นล่ะครับ อยู่ในมดลูกเพิ่นล่ะ บ่เฮ็ดให้มีผลต่อลูกในท้องเพิ่นครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาล้าง เอาน้ำมาล้างแหละ เดี๋ยวสิดันเข้าไปให้ แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้พอจะออกลูกเด้อ แต่ว่าก็เบิ่งเด้อ มื้อสองมื้อนี่แหละ ปากช่องคลอดกำลังเริ่มจะขยาย
ปล่อยเลยบ่
ปล่อย ปล่อยเลยครับ เอาน้ำมาล้าง <coughs>
มันเป็นหยังคือออกนะครับ
กับเพิ่นท้องใหญ่ ท้องแก่ ท้องแก่สอง บัดนี้ นิสัยพฤติกรรมมักเบ่ง
อ๋อ
แล้วก็ถ้ากินอิ่มหลายมันนอนมันจะเบ่งออก มันจะเบ่ง มันมักเบ่ง แม่นท้องลูกเต็มแล้วเนาะ เข้าใจธรรมชาติโลด ท้องเต็ม กินอิ่ม นอนมักเบ่ง มันก็ออก มันบ่มีพื้นที่จะออก มันก็ออก ดันออก บางโตก็ก้นออกนี่ แต่ตัวนี้มันจะดันออกนี่ จับหางได้ เอามาล้างนะ มาล้างนะ เอาขันมาล้างนะ <coughs> ล้างได้ ผมดันเข้าไปให้ บ่แม่นว่าถุงน้ำคร่ำเพิ่น บ่แม่นครับ ตัวนี้แหละ ตัวที่ป้องกันเชื้อโรคให้เข้าไป บ่ให้เข้าไปในโตมดลูกเพิ่น เนี่ย ตัวนี้แหละนี่ เดี๋ยวตัวนี้มันก็จะขยาย ตัวนี้ก็จะออก เยิ้มออก ไหลออก เป็นเจล ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ละ
แต่เกิดมันออกลูกมันสิบ่ออกมาอีกบ่ครับ
กับบางโตก็มดลูกออกมาหลาย บางโตก็บ่ออกครับ ถ้าขึ้นอยู่กับพฤติกรรมสัตว์เฮา ถ้าพฤติกรรมมักเบ่งก็ออก ฉะนั้นเฮาก็ให้ ตอนเพิ่นคลอดแล้วเฮาก็ต้องให้ยาแก้ปวดเพิ่นนำ ลดอาการเบ่ง โอเค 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 กำลังส่ำนี่ นี่ บ่ทันได้ขยาย ขยายใหญ่จะออกลูก เว้าคักหม่องจะออกลูกหั้นแหละ ตัวนี้ล่ะนี่ ตัวนี้ตัวคอมดลูกนี่ เนี่ย ที่เจ้าเห็นนี่
อ๋อ มันสิออกมาฮูได้ครับ ฮู
นี่ นี่ ฮูนี่ นี่ นี่
โอ้ ครับ
ตัวนี้จะขยายนี่ ขยาย
ครับ
จะคลอดออกมา แต่ตัวเจลตัวนี้นั่นนี่ยังปิดปากช่องคลอดอยู่นี่
สรุปว่ามันดันอันนี้ออกมา
เพิ่นดันอันนี้ออกมา เฮาก็ดันเขานี่ ดันเขานี่ ดันเขาไว้เพิ่น แล้วเพิ่นจะออก นอกจากสัตว์กรณีบางตัวที่ออก มักเบ่งแฮงอีหลีก็ออกหลาย เฮ็ดเอง เจ้าเบิ่งอาการเด้อ มื้อสองมื้อนี่ ให้ยานั่นเด้อ ยา เนี่ย ช่องปากช่องคลอดบ่ทันได้ขยาย บ่ทันได้พอจะออกลูกกัน แต่ก็เพิ่นจะเริ่มแล้วครับ นี่เด้อครับเด้อ เกษตรกรเฮา ถ้าเห็นกรณีเคสแบบนี้ก็สามารถปฏิบัติเองได้ หนึ่ง ล้างดีๆ คือเห็นแบบนี้แล้วก็เบิ่งมันบ่ทันขยาย จากก็ล้างดีๆ ก็ใส่มือดันเข้าไว้ ก็พยายามให้เพิ่นยืนย่าง ถ้าเพิ่นมักออกตอนช่วงเพิ่นนอน กับกินอิ่มมันมักเบ่ง โอเคเด้อ
แม่นนี่แหละครับ
ครับ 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 ครับ
ผมมาเบิ่งบัด เอ้า ถุงน้ำคร่ำมันแตกแล้วตัวนี่
แม่นครับ
นอนไปนอนมาบัด เอ้า คือแดง
ถ้าแบบนี้บ่แม่นถุงน้ำค้างครับ ถุงน้ำค้างมันจะเป็นขาวๆแหละ
แม่นอยู่ดอก
เฮาเดียวเบิ่งก็รู้แล้วครับ
ใสๆเนาะครับ
แม่น โอเค เอาถุงออกผมเนี่ย ถ้าเมื่อเดี๋ยวให้เจ้าอย่าเผลอครับ มื้อนี้สองมื้อนี่ให้เบิ่งโลด แล้วเพิ่นจะเริ่มจะขยาย แล้วเพิ่นจะคลอดลูก ครับ ถ้าเห็นกรณีแบบนี้ออกมาอีก ก็ใส่มือล้างดีก็ได้ มือดันเข้าเลยก็ได้ เพิ่นบ่ให้เพิ่นออกอีก โอเคเด้อครับ พี่น้องเกษตรกรเฮา